กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนเบิดสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวจันอีกคือเก่าพี่น้องเนาะกับช่องของบ่าวจัน Channel เนาะพี่น้องกลับมาพบมาพ้อกับบ่าวจันมื้อนี้พี่น้องบ่าวจันอยู่ที่บ้านลำพันเนาะเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็คือบ่าวจันสิเข้ามา อัปเดตเฮือนของ สาวจวนเพิ่นมื้อนี้เนาะพอดีเมื่อก่อนนั้นเนาะบ่าวจันก็ได้มอบเงินให้เพิ่น ไปจ้างสร้างเนาะพี่น้องเนาะม้างเฮือนม้างซาน แล้วก็สิไปปลุกหลังไม้ให้เพิ่นว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่เดินเพิ่นพุ่นแหละ ตอนนี้บ่าวจันก็ได้มาฮอด บ้านเพิ่นไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าสาวจวนเพิ่นก็ได้ติดต่อหาทางบ่าวจันแล้วว่า เฮือนเพิ่นนี่ได้ม้างแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยว่าไปฮอดไสแล้วเฮือนเพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่พี่น้องเอ้ยไปซะไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็น บ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย บ้านลำพันเนาะ ก็เป็นหมู่บ้านที่ว่าใหญ่อยู่ได้แต่ว่า มันสิยากเรื่องน้ำพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเจาะน้ำบ่ได้เนาะ แถวนี้มันสิเป็นน้ำเค็มน้ำ แม่นแหละเนาะพี่น้องเนาะเป็นน้ำแบบน้ำส้มน้ำนั่นน่ะนะ เพิ่นก็เลยมีแต่ซื้อน้ำกินน้ำใช้ซื้อเบิดเลยเนาะ หดผักหดหญ้านี่มันยากอยู่น้ำแถวนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า <laughs> นี่แหละนี่ก็ทางเข้าเฮือนเพิ่นแต่ว่าเฮือนทางเข้าเฮือนนี่มันหอมพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสิยกสิย้ายเฮือนไปตั้งใส่รถก็บ่ได้ว่าซั่น ต้องได้ม้างเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็โอเคพี่น้องเนาะก็ได้มาฮอดเฮือนของเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยก็โอ้พี่น้องเอ้ยก็เพิ่นม้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้เนาะ โธ่ ไปใส่เบิดสังกะสงกะสีบาทนี่ เกี้ยงเอิดเติด
กอง
<laughs> โอ้สบายดีไอ้ช่างสบายดี
สบายดีสบายดี
โอ้เฮ็ดแต่เช้าเพิ่นบ่นี่
เออเฮ็ดแต่เช้าขึ้นแต่เช้าเพราะว่าสังกะสีจะมันร้อนมันแดดหั้นนะมันมั่งแต่เช้า
โธ่พี่น้องเอ้ย เจ้ามีแต่ไม้มีแต่เล็กตะปูสู้สำราบอยู่นี่เนาะ
สร้างคนในหัน
<laughs> จะคนไอ้ช่าง
สามคนได้
โอ้ยลืมบ่ได้ซื้ออันแนว
ผู้หนึ่ง
สู้กำลังมาให้ซ้ำ
โอ้กะยาและเป็นข้างในก่อน
<laughs> เดี๋ยวอันว่าจันสิเอาเงินให้สาวจวนเพิ่นไปซื้อมาให้เด้อบัดนี้เนาะ
เจ้าเจ้า
โอ้เอ้าลงมือโลดกินข้าวกินน้ำนะบ่
กินแล้ว
กินแล้วมื้อนี้ <laughs> มีหยังมันฮักแน่อ้ายเพิ่นกล้าพอบ่
โอ้ไม้นี่ไม้ตัวนี้หันโตใส่ได้โตบ่ใส่บ่ได้เพราะมอดกินเด้
โอ
เพราะว่าระยะก่อนนี่
้
เพิ่นซื้อไม้มานี่ส่ำใดเพิ่นก็เอานะ
โดย เจ้า
บ่มีนี่แหละว่าซั่นซะ
โดย
มาเลยมอดมันก็กินคือแบบที่เฮาก็
เป็นมอดเป็นอันนั้นมันเป็นไม้แบบ ไม้ถืกไม้นั่นน่ะเนาะ
ไม้ถืกไม้ราคาถืก
โอ้มันหมุนมาแล้วนี่เนาะ
ความจำเป็นนี่แหละ
โอ้
มันก็เสียหลายเติบนะ
โดย แต่เป็นเสาเป็นหยังมันนี่ก็ยังได้อยู่บ่
เสานี่เฮายังได้ซื้อตัวอีกสองเสา
ยังสิซื้อเพิ่มแต่สองเสาเนาะ
สองเสา เพราะว่าเฮือนนี่เฮาสิเฮ็ดแบบว่า ทรงแบบว่ากระเทิบมาฮ้อนแบบทรงมันยังโมเดิร์น
โมเดิร์นเนาะ
โมเดิร์นนี่โมเดิร์นน้อย
โอ้ โดย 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 โดย
แต่เพิ่นก็ได้ซื้อเสาดินแล้ว สั่งเสาดินประมาณแม่น 50 นี่แหละ
เสาต่อนำบ่
เสาต่อ
โอ้ โดย โดย โดย
เสานี่
เป็นเสาต่อเนาะ
ต่อขึ้น
โดยพี่น้องเอ้ย ก็คืออันต้องซื้อหลายอย่างหลายแนวอยู่เนาะ
หลายอย่าง
เป็นไม้ เป็นเหล็ก เป็นสังกะสีนี่แหละเนาะ
สังกะสีสิได้เพิ่มประมาณหมู่ 20 แผ่นนี่นะ
โอ้ โดย
เบิ่งตัวจริงซะก่อน ค่าเสียเมียนอันนี้นะ
โดย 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 เอาซะเนาะ
ไม้ 48 แน่ ไม้สีงัวมันแน่ ไม้ 48 ซื้อมาเพิ่มม้วนนี่แหละ
เป็นไม้ขาวไม้นั่นเนาะ สีงัว
ไม้ขาวมันนี่ ไม้สีงัวมัน โอ้ เพราะว่าเฮาสิเอาแบบว่า
โดย
กับไม้หน้า 10 มาแน่ ไม้หน้า 10 เฮาก็สิใช้ประมาณหม่อง 3 เมตร หม่อง 10 ปลายโตนี่แหละ
โดย
เพราะว่าอยากให้มันแข็งให้เรานี่ว่าซั่น
เห็นมั่นคงให้เราแน่เนาะ
มั่นคงเราเป็นไม้ข้อสองมันน่ะดิ
โดย โดย
สองเขาจะให้ใหญ่ๆแน่ไม้ข้อสองมันนะ
เอ้า จังใดก็ให้สุดแล้วแต่นายช่างเนาะ แนวมันคักก็เฮ็ดให้เพิ่นแหน่เด้อ โดย
เพราะว่าอิงใส่เพิ่นบ่มีลูกมีผัวนี่แหละ เพิ่นก็หาลุงนี่แหละเป็น
เอ้า อันเจ้าก็เป็นลุงเพิ่นบ่
ลุงเพิ่นได้
โอ้ โดย โดย พี่น้องก็ต่างซอยกันเนาะ อันนี้
อันนี้สิเอาขึ้นเป็นค้างมันตัวนี้หั่น มันใหญ่เนี่ย สิค้างมันอันนี้
ใส่ค้าง
หมู่ใส่หน้า 15 เฮาสิใส่หน้า 12 เอา ก็ได้แล้ว ว่าซั่นซะ
โดย แข็งแล้ว โดย
<laughs>
โดย อันลงมือจักมื้อแล้วนี่อ้าย
ลงมือมื้อเช้านี่ได้นี่ ม้างนี่ได้
ม้างมื้อเช้านี่บ่
แม่นแหละ
เพราะว่าเฮือนก็บ่ใหญ่เนาะ บ่ใหญ่ มันก็ใช้เวลาบ่โดนปานใด
ใช้บ่โดนปานใด
พี่น้อง
พาแม่เฮียแล้ว เฮาก็ภาคส่วนหนึ่งเฮาก็ได้ ภาคส่วนหนึ่งเฮาก็บ่ได้
น่าสิได้เปลี่ยนเบิดเลยแหละเนาะ ผ้าไม้เฮียนี่เนาะ
แม่นแหละ แม่นแหละ
เพราะว่ามันก็ดอกมันมอดกินเบิดแหละพี่น้องเอ้ย ต้องได้ซื้อใหม่เนาะ
ต้องได้ซื้อ
อันนี้ เดี๋ยวเนาะ เนาะ เดี๋ยวว่าจันทร์คิดไล่มันก่อน
ไม้ 48 เฮา
โดย
แต่ว่าอุปกรณ์ครบนี่ ถ้าว่าอีกจัก 2-3 วันเฮาคือสิได้ตั้งนะ เพื่อเสาดินแห้ง แต่ภายในอาทิตย์นี้คือสิได้ขึ้น
โดย โดย
อุปกรณ์เฮาครบๆหั้นนะ ว่าซั่นซะ
โอเค โอเคซะเนาะ
แต่ว่าอุปกรณ์เฮาทัน เพราะว่าช่างนี่ เฮาก็สร้างแบบสร้างตะลุมบอนเด้
<laughs> สร้างตะลุมบอน โดย
เขี่ยวเฮ็ดให้มันทัน
เขี่ยวแล้ว เพราะว่ายามฝนเนาะ
ยามฝนนี่แหละ
จักสิชนไปเซาอยู่ไสก่อนพี่น้องเอ้ย
อาศัย โอ้ยเนาะ ก่อนชั่วคราวก่อน
เอาซะ เดี๋ยวอันช่างลงมือก่อนเนาะซะเนาะ เดี๋ยวไปทักทายสบายดีทางเจ้าของเฮือนเพิ่นซะก่อน <laughs> อ้าว เอาสบายดีสาวจวน
เจ้าสบายดี
โอ้เป็นจั่งใดกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
ได้แล้วมีหยังกินสู่สร้างเพิ่น
แกงเห็ด
แกงเห็ดบ่เห็ดปวกบ่
โอ้ เห็ดดินบ้านเฮา
เห็ดดินเห็ดดอนนี่แหละเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยเอ้าบ่ได้ไปขายของบ่ซะมื้อนี้
ไปให้ลูกขายเลย
ลูกถ่าอยู่พุ่นบ่โอ
โดย้
ผู้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่จันว่าซื้ออันนี้มาฝากน้องน้อยเพิ่นอยู่อ่ะเนาะ โถ่ บ่ได้ซื้อแนวอันมาให้ไอ้สร้างมันซ้ำเดียวอันสิให้ไปซื้อมาให้เพิ่นเนาะบ่ได้เนาะ
โดย
โดยโอ้พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ลงมือเลยเนาะหลังจากที่ว่าจันมอบเงินให้เพิ่นก็
โดย
ลงไม้ลงมือก็สิมีหลายอย่างอยู่มันขาดนี่เนาะ
โดย
เป็นสังกะสีเป็นผ้ากระจาดเป็นไม้ขาวไม้สีญัวนี่แหละพี่น้องเอ้ยมันก็
มีหลาย เพิ่นว่ามาบ่มาก็ฮัก
ผุพังไปแล้วมอดกินไปแล้วเนาะ
โดย
<laughs>
ซื้อแบบราคาถูก
เออพี่น้องเอ้ย
ความจำเป็น
โดยสร้างเจ้าคนไอ้สร้าง
สามคน
สาม
สามคนผู้หนึงไปทางใดเลย
ผู้หนึ่งเพิ่นยังไปอันนั้น
แต่ว่าเมื่อกินข้าวยังบ่เห็นมา
<laughs> เออ
สร้างก็สร้างวัยรุ่นแน่
โอ้เป็นจั่งใดฝนตกอยู่บ่เมื่อคืน
โอ้ยมีหยิบมายับเขาเดียว
ตกอยู่ ตกก็บ่แห้ง
โดยพี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดสะคอเจ้าอันยังเจ็บอยู่บ่ไปหาหมออยู่บ่
เจ็บเมื่อคืนนี่เจ็บมาจ้ะ
โอ้ โดย
เจ็บคืน
อันมานั่งอยู่พี่ก่อนเนาะเดี๋ยวถามจักเล็กจักหน่อย
ไปนั่งที่ก็ได้ นั่งที่ก็ได้มัน
มาซ่อนอยู่นี่โอ้อันมาซ่อนอยู่นี่บ่จะเว้านะ
โดย <laughs> อยู่ตารางนอนตาราง
โอ้มาขออยู่นำตารางเพิ่นอีกก่อน โอ้นี่บ่บ่อนอยู่บ่อนนอนกลางคืนนี่
โดย
มีมุ้งมีหยังกลางอยู่บ่
มุ้งก็บ่มีแหละ
<laughs> โอ้ยหมอยุ่งบ่หาหมอน้อยไปบ่นี่บ่ล่ะเอาสบายดีก่อนล่ะไว้
สบายดีกันสบายดีกินขนมนี่นี่ขนมนี่
มาสบายดีก่อนไว้ กินขนมได้บ่ให้กินขนมได้
สบายดีกันลูกสบายดีกัน
<laughs> เอื้อยเพิ่นเผาอันขายหมากบัวถ่าอยู่พุ่นเนาะ
ยกมือขึ้นก่อน โดย ยกมือกันลูกยกมือกันลูก
สบายดีซะ โดยกินข้าวแล้วบ่เจ้ามื้อนี้
โดย
กินกับหยังล่ะ แกงเห็ดบ่ โอ้โดยเอื้อยเพิ่นเผาผู้เดียวเพิ่นเนาะเพิ่นขายเป็นอยู่บ่อันหมูอันผู้เอื้อยนี่
ขายเป็นบ่จัดเอ้ยขายแต่เช้ายังบ่ได้ขายบัวพ่อมากเลย
มื้อนี้นะ
โดย
<laughs> เออพี่น้องเอ้ย
นั่งอยู่หั่นล่ะ
บ่ว่ามันบ่ค่อยมีรถกายบ่
โดยบ่มีโหลดนั่งถามว่าได้ขายแล้วบ่บ่ได้เงินจักพันแม่เอ้ยว่ะ
โดย โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะก็สิอาศัยอยู่นี่ก่อนเนาะอันนี้เป็นเฮือนไผนะเจ้าบ่
โดย เพื่อนพอใหม่
เฮือนพ่อใหม่
โดย
พ่อใหม่แล้วก็นี่เนาะเพิ่นเอาอยู่นำเพิ่นตารางก่อนเนาะเพราะว่าทางเฮือนก็มีหลายคนบ่เพิ่นก็
โดย เพิ่นหลายคนไปเพิ่นให้ขึ้นไปนอนหักบ่ขึ้น
เดี๋ยวเฮาอันนี้มา โอเค เเพราะว่าให้ขึ้นไปอยู่เพราะมันก็อึดอัดเนาะ
หักเกรงใจเพิ่น โดยหลายคน
มันหลายคนแล้ว โอ
ลูกหลานเพิ่นก็
โดย
7-8 คนเลยถ้าพออยู่เรือนหลังเดียว
โดยก็เอ้าซะเนาะแฉกจั่งใดก็ให้ช่างเพิ่นเร่งมือให้มันทันเนาะช่างเพิ่นก็ว่าบ่เกิน
โดย
4-5 มื้อหรอกว่าซั่นคันมันอุปกรณ์พอเนาะ
โดย โดย
โดยถ้า
เพิ่นว่ายากนำไผเพิ่นว่าฮะ
ไผมันบ่มีไผเนาะ
บ่มี
จะสิตัดสิหยังไม้นี่บ่
ถ้าสิตัดไม้ค่ะมีอยู่สายไผเขาย้านได้เสาหั้นแหละ ได้เสาเพิ่นสิดึงไปแต่พี่และตอนเพิ่นไป
ว้าสิเอาแต่พี่ไปเฮือนแถวใกล้เพิ่นบ่ได้บ่ซื้อนำเพิ่นก่อน
บ่ค่อยนะกันปานใดเนาะ <chuckles>
<laughs> ต้อง บ่ค่อยได้อันคุยกันปานใดบ่
โดย
บ่ค่อยได้เว้าได้ปบปะกันปานใดเนาะ
โดย
ก็บ่กล้าขอนำเพิ่นสินิ่งไผไปแต่พี่มันก็บ่โตพี่น้อง <laughs> ผู้เพื่อนเพิ่นเนาะอยู่พู้นนะพี่น้องเอ้ยบ่อนว่าจันซื้อให้เพิ่นพู้นแหละ
โดย เพิ่นว่ายากนำไผแหละเพิ่นว่า
โดยจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยทางเพราะว่าทางอันสาวจวนเพิ่นก็ยังบ่ได้เข้าพื้นเข้าไผเนาะ
โดย
บ่ค่อยมีพื้นมีไผเป็นของตัวเองว่าซั่น โดย เอ้าอันซื้อหยังมาให้เพิ่นแหน่มากิน
ไม่ซื้อหยังซื้อแต่น้ำแข็งมาให้เพิ่น
ซื้อน้ำแข็งว่าให้กินน้ำเย็นแน่เนาะ
โดย โดย
พี่น้องเอ้ย
แม่อยากกินหนักเขียว
น้ำแข็งนี่มันหมดนะ
<laughs> กินนมล่ะเอานมมาให้อยู่
นี่ได้กินนมแล้ว กิน
โอ้ยเนาะ โอ้ เครื่องของเพิ่นพี่น้องเอ้ยหม้อแห้งแตกโป๊ะเพิ่นก็เต็มอยู่นี่เบิดเนาะ
<chuckles> โอ้ได้
<laughs> อยู่ตารางนี่
โดย
นอนอยู่เตียงนี่บ่โอ
นอนอยู่เตียง้ในนี่ก็ข้าวสารในโพกอันนี้ข้าวสาร
ยพี่น้องเอ้ย เขาบ่เสียงน้อยเพิ่นมาแล้วบ่ยังบ่
ยังบ่เห็น
ยังบ่เห็นเนาะมื้อนี้ได้ยินว่าเพิ่นก็สิมาคือกันแต่ว่าบ่จันมากับบ่าวเตียงเพิ่นมื้อนี้สองคนเนาะ
โดย โดย
ก็เลยบ่าวเตียงเพิ่นมาแวะหาเอื้อยดิง
โดย
ก็เลยบ่จันก็เลยแวะมาหาเจ้า
โดย
มาเบิ่งความอันคืบหน้านี่แหละเนาะ
โดย
มาว่ามันขาดมันเดือหยังแน่พี่น้องเอ้ย ก็คือสิหลายอย่างอยู่ทางเพิ่นบอกเนาะ
ดูหลายอยู่เพิ่น
โอ้ดู
อันนี้ไปสั่งเสา สั่งเสาดินอยากให้สูงจักหน่อยเนาะว่าง่ายๆซะว่าจะอยากให้สูงจักหน่อยเพราะน้ำท่วม
แม่นๆ พอได้อันจูพื้นจูไผอยู่ตารางเนาะ
โดย เสานี่เสา8ต้น
โดย
ราคาหา640,000
เสานำบ่
โดย
เป็นเสาดินนี่เป็นเสาต่อนี่เนาะ
โดย
650,000ก็ประมาณ เท่าใดเป็นเงินไทยก็พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเรตมันก็ขึ้นก็ลงเนาะ
โดย
<laughs> บ่อยู่นิ่งพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ซื้อไม้เฮือนเก่าเพิ่นอีก
อ๋อซื้อไม้เฮือนเก่าเพิ่นอีก
ซื้อไม้เฮือนเก่าเพิ่นหันไม้8โต
โอ
ไม้8 โตหัน250,000
้ ไม้หยังเจ้าซื้อไม้ขาวไม้คือนี่บ่
โดยไม้อิหยังก็เขาเอิ้นหน้า5เมตรใช่บ่อิหยังนี่แหละอันก็บ่เป็นคือกัน
<laughs> โดยซื้อไม้เก่าเพิ่น
มีแต่เพิ่นว่า มันดีเพิ่นว่าซื้อเอาเพิ่นว่ามันราคาส่ำนี้ซื้อไสบ่ได้
โดย โดย โดยอันซื้อไม้นะเฮือนไผเฮือนนำบ้านนี่บ่
ซื้อมาอยู่บ้านสะขึ้น
ไม้สะขึ้นโห
บ้านสะขึ้นใต้
โอ้ไผสิให้ไผแก่มา
แล้วก็จ้างรถเขาเจ้าไปแก่
โอ้
30,000
30,000 อีกได้จ้างเขาไปแก่มาอีกเนาะ
<chuckles> โดย โดย
<coughs> พี่น้องเอ้ยโดยแต่ว่าตอนนี้ก็เอามาแล้วบ่ไม้
เอามาแล้วอยู่เทิง
อยู่เฮือนอันบ่อนเดินไม้พุ่นเนาะ
โดย
เอาพี่น้องเอ้ยก็ เจ้าก็ไปเบิ่งไปหยังได้บ่บ่อนสิให้เพิ่นปลุกเพิ่นหยัง
ไปแล้วไปทางป่าทางหยังแล้ว
ทางกวด
กวดแล้ว
ปรับแปลงไว้ท่าแล้วเนาะ
ปัดแล้ว
พี่น้องเอ้ยก็
เออ
ทรงเฮือนเพิ่นก็สิบ่เฮ็ดใหญ่ดอกเนาะเพิ่นก็สิเฮ็ดส่ำเก่าพี่น้องแต่8เสาบ่
ก็บ่ใหญ่ แต่อยากให้เพิ่นแน่นแน่ <chuckles> เวลาลมมาแล้วย้าน
<laughs> ให้มีความแน่นหนาแน่เนาะ โดย
ความแน่นหนาแน่
พี่น้องเอ้ย เจ้า
เพิ่นว่าม้างลงใหม่ก็หักหลายเส้นอยู่เพิ่นว่า
แม่นแหละเพราะว่าว่าจันเบิ่งเมื่อกี้นี่ก็ มอดกินเนาะ มันเป็นไม้ที่ว่าเพิ่นซื้อใช้เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นไม้อันราคาถูกแน่เนาะ
โดย โดย
เพราะว่าเป็นไม้ดิบไม้นั่นแน่มันก็เลย มอดกินพี่น้องเอ้ยหักหลายอย่างแล้วแหละ
สร้าง สร้างเพิ่นก็เพิ่นขอเบิกเงินก่อน <laughs> โดยเพิ่นเบิกล้านหนึ่ง
ขอเบิกก่อนบ่ เบิกล้านหนึ่งแล้ว
โดยเงินบ่จันหายเหลือที่เหลือก็ไปซื้อไม้
โอ้ ซื้อไม้
จ่ายค่าเช่ากับอัน600,000
โอ้ก็อยากเบิดแล้วแหละซะเนาะ
650,000 โดย มาซื้อไม้อีก
พี่น้องเอ้ย
<laughs> ซื้อคอนตีอีกบัดนี้
โด
เออ
ยเอาซะเนาะจังใดก็ ถ้ามันขาดเดือหยังก็ให้อ้ายช่างเพิ่นโทรหาบ่าวจันอีกทีหนึงก็ได้เนาะเพราะว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นอัน
โดยโดย
ทางหลวงพ่อเพิ่นนั่นแหละ
โดย
เพิ่นก็ว่าอยากช่วยเหลือเข้ามาอีกอยู่เนาะแต่ว่าให้ฮู้ซะก่อนว่ามันขาดเดือหยังแน่ว่าซั่นเนาะ
โดย โดย
เพิ่นก็เลยให้บ่าวจันนี่มาเบิ่งเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
มาเบิ่งว่ามันขาดมันเดือหยังแล้วก็พอซื้อหยังใส่แน่ก็ เพิ่นก็สิให้การช่วยเหลือเข้ามาอีกรอบหนึงว่าซั่นเนาะมื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
วันนี้ก็มาเบิ่งก่อนมื้อนี้พี่น้อง
เพิ่นก็เร่งมือเต็มที่เนาะ
เพราะว่ายามฝนเนาะ
โดย
ยามฝนก็ อยากให้มีบ่อนส้นบ่อนเซาไวๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดย อันนี้เพิ่นม้างมือเดียวกันแล้วเด้ออาจารย์
กะ มื้อเดียวกันแล้วบ่เพราะว่าเฮือนก็บ่ได้ใหญ่เนาะ
โดย ผู้หนึ่งขึ้นหลังคาผู้หนึ่งเฮ็ดหลังคา
ตะลุมบอลเราอะเนาะทางไอ้สร้างเพิ่นก็อันลุงเจ้าบ่อันนี้เพิ่นไอ้สร้าง
โดย อันนี้ลุงอันนั้นคนเฮือนใกล้กัน
โดยเพิ่นก็เป็นราคาที่ว่า
โดย
เป็นกันเองเนาะ
โดย
ถ้าปกติแล้วเอาจ้างสร้างอีหลีนี่บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
บ่ได้
เฮ็ดเฮือนหลังขนาดส่ำนี้นี่ ราคาแพงกว่านี้เนาะอันนี้ทั้งม้างทั้งปลุกให้อีกเนาะ
โดย
ก็ซอยกันเราก็เข้าใจ
อันนี้ก็นี่ได้เฮือนเพิ่นหลังนี้ นี่
โดย โอ้พี่น้อง
เออ
ก็อดเอาเนาะ
โดย
อดเอาเด้อเนาะอีกสักหน่อยหนึงอดทนนอนอยู่นี่
โดย
โอ้บ่มีมุ้งกลางซ้ำกลางคืน
บ่มีมุ้งมุ้งมันขาดหมด
บ่กับ หมอน้อยก็อันยุงก็กินบ่เว้าแล้วนี่พี่น้องเอ้ยนอนอยู่นี่เนาะ
โดย โดย
โอ้ย เสื้อหมอนเพิ่นก็อยู่เต็มอยู่ตารางนี่พี่น้องเอ้ยก็ยังใครกว่าบ่มีบนส้นเนาะ
โดย
ยังว่าพอได้กันพลนอนท่า โอ้โดยพี่น้องเอ้ย เวลาอันยุกย่อเข้าน้ำเพิ่นอยู่บ่สร้าง
ก็ย่อเพิ่นบ่กินเพิ่นไปกินเฮือนเพิ่นเอง
อ๋อเพิ่นเมื่อเฮือนเพิ่นเองเนาะ
โดย
เพราะว่าทางอันเจ้าเองก็มีแต่ออกไปขายดอกบัวอยู่พุ่นเนาะ
โดย ว่าลุงเพิ่นก็บ่ยากเพิ่นหากินในเฮือนแล้วก็แล้ว
เพราะว่าเฮือนเพิ่นก็ใกล้ๆอยู่เนาะ
โดย โดย
ซอยกันพี่น้องเอ้ยเอาซะเนาะจังใดก็มื้อนี้เนาะบ่จันก็มาอัปเดตให้เพิ่นเบิ่งพอส่ำนี้ก่อนเนาะ
โดย
เดี๋ยวก็ อาจสิมาอัปเดตเบิ่งใหม่พี่น้องเอ้ยมาว่า ซื้ออีหยังมานี่แหละเนาะ เป็นผ้ากระจาดสังกะสีก็ต้องได้ซื้อใหม่แหละเนาะ เพราะว่า
โดย
มันมอดกินแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้ทางไอ้สร้างเพิ่นเฮ็ดโครงเฮ็ดห้างหยังเรียบร้อยซะก่อนเนาะ มัน
โดย
ขาดเดือหยังจังแจ้งบ่จันไปเด้อ
โดย
โดยบ่จันก็ยังบ่ทันมีอันเฟซมีไลน์เจ้าแล้วนี่ก็มีอยู่บ่ โทรศัพท์ซื้อแล้วบ่
อันโทรศัพท์หันไปแปลงเอาแต่บ่จันเงินที่บ่จันให้มาแหละ
โอ้นี่เด้
บ่จันเบิ่ง
โดยอันรุ่นหยังอันนี้
เอ๊ะ
<laughs> ซัมซุง
สูงๆ <laughs> บ่จันเฮ็ดเอาเองเด้อเฮ็ดบ่เป็นได้
โดย ซะเนาะเดี๋ยวว่าจันสิขอเบอร์ติดต่อไว้เนาะ
<laughs> โดย
เพื่อติดต่อกันได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ซะเนาะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวว่าจันสิเอาเงินไปให้อันซื้อแนวอยู่ในกินอันสู่สร้างเพิ่นได้ซะเด้อจักเล็กจักน้อยเนาะ
โดย
เพราะว่ามื้อนี้ก็มา แบบกระทันหันแน่พี่น้องก็บ่ได้นัดแน่ๆเพิ่นเนาะบ่ได้ซื้ออัน
โดย
เอ็มลงเอ็มร้อยให้เพิ่นซับ
โดย
<laughs> ไปซื้อแนวกระตุ้นมาให้เพิ่นนี่เด้อเนาะ
โดย
อ่ะซะเนาะมื้อนี้เดี๋ยวว่าจันสิเอาเงินไว้ให้อีก
โดย
100,000เนาะโดยไว้ซื้อแนวอยู่ในกิน
โดย
มาสู่ไอ้สร้างเพิ่นนี่แหละ ก็อดเอาเนาะ
โดย
อีกบ่กี่คืนดอกพี่น้องเอ้ยขอเวลาอีกจัก
โดย
4-5 มื้อเพิ่นว่าทางสร้างเพิ่นว่า ก็คือสิได้ไปขึ้นเฮือนใหม่แหละเนาะ
โดย
<laughs> อยู่พี่ก็เพิ่นก็ขึ้นเฮือนคือกันอยู่บ่
ขึ้นคือกัน เฮ็ดแล้วก็ขึ้นมีผ้าขาวผ้าหน้ามาเลย
โดย มีพระเข้าพระนามคือกันเนาะเอาถ้าพี่น้องเอ้ยบัดฮอดมื้อขึ้นเฮือนขึ้นซานจังว่ากันอีกทีหนึงเนาะ
โดย โดย
<laughs> อีกจักมื้อสองมื้อเดี๋ยวว่าจันสิมาอัปเดตเบิ่งทรงเฮือนทางเพิ่นเนาะเจ้าเองบ่แบบอันคิดแบบเอาหรือว่าอันอ้ายสร้างเพิ่นคิดให้
โดย อันนี้ บ่เป็นดอกมีแต่เพิ่นว่าเฮ็ดเอาทรงนี้ทรงนี้
อ๋อ แนวมันงามก็เฮ็ดโลดเนาะพอขอแต่แน่นหนาก็พอเนาะ
โดย โดย พอแต่ว่าแน่นหนาแหละพอ บ่หาว่างามหรูหราดอกพออยู่
โดย <laughs> มีความมั่นคงกว่าเก่าก็พอแหละเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยก็สิได้ไปอยู่เดินของตัวเองได้แหละบัดนี้เนาะ
โดย
เรื่องพื้นเรื่องภัยก็จังว่าค่อยเป็นค่อยไปนำหลังเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้อันบ่าวจันลาก่อนเด้อซะเด้อ
โดย
โดยสำหรับเงินบ่าวจันเอามาให้มื้อนี้ก็เป็นเงินของ เดี๋ยวเนาะเป็นผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นบ่ให้ประสงค์ออกนามเนาะ
โดย
เพิ่นอยู่จังหวัดปราจีนบุรีเด้อ
โดย
ผู้ที่ซอยอัน2 ล้านนี่เนาะ
โดย
ซอยค่าม้างยกย้ายเฮือนเจ้านี่แหละ
โดย
เป็นผู้ใหญ่ใจดีจากจังหวัด ปราจีนบุรีเนาะ
โดย
ก็ฝากขอบคุญขอบคุณเพิ่นแน่เพิ่นช่วยเหลือเนาะ
โดย
โดย
สาธุขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่มาช่วยเหลือลูก
โดย โดย
ให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้สุขภาพแข็งแรงให้อายุมั่นขวัญยืนสา
โดย โดยสาธุเนาะทางเจ้าก็สู้ๆเด้อเนาะ
ธุ โดย โดย
อีกบ่โดนเนาะรออีกจัก 4-5 มื้อก็ได้ไปอยู่เฮือนใหม่แล้วเนาะ
โดย โดย
เอาจังใดก็สู้ๆไปขายสิไปขายดอกบัวต่อบ่บัดนี้
ว่าจะเอาบัวให้บ่จันมากิน
โอ้ โดยบ่เป็นหยังดอกเนาะเอาไว้ขายโลดอันเดียวว่าจันรอบ่เตียงก่อนเดี๋ยวสิเอาไปแวะเบิ่งจักหน่อยเนาะ
แต่บ่จันไปแล้วแวะเอาเด้อ
โดย ไปซะเนาะอันจันลาก่อนเด้อบัดนี้เด้อโดยสบายดีสบายดีเนาะ
โดย สบายดี
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ ว่าจันก็ ได้มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกรอบหนึงเนาะวันนี้ก็ มาบัดนี้ก็บ่เห็นเฮือนเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นว่าเพิ่น เจ้าของที่เพิ่นนี่ให้ม้างเนาะให้ม้างแล้วก็ เพราะว่าเพิ่นก็ซื้อเอาแล้วเดินที่แถวนี้ว่าซั่น ก็เลย ทางสาวจวนเพิ่นก็สิม้างไปพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยไปบ่อนเดินที่ซื้อให้เพิ่นได้เนาะ ไปปลุกอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย ก็เรื่องทรงรูปแบบเพิ่นเฮือนซานเพิ่นนี่ก็ว่าจันก็บ่ได้ออกแบบให้เนาะเป็นทางไอ้สร้างเพิ่นว่า เฮ็ดให้เพิ่นเองพี่น้องเอ้ย ทางสาวจวนก็บ่ได้ติหรอก ขอแต่ว่ามันแน่นหนามั่นคงกว่าเก่าเนาะ ทนผ้าทนฝนก็พอว่าซั่น <laughs> ก็เอ้าเนาะสุดแล้วแต่ทางไอ้สร้างเพิ่นสิเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ถ้ามันขาดเดือหยังก็ มีแต่ แจ้งทางเฮาเนาะเดี๋ยวทางเฮาก็สิแจ้งไปทางผู้ ช่วยเหลือเพิ่นอีกรอบหนึงเนาะ ตรงนี้ก็ว่าจันมาอัปเดตให้เพิ่นเบิ่ง
เซน เซน
ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ
ไม่ใช่อันการน้ำห้อนอยู่ไม่ใช่
ก็ไม้ก็ขาดหลายอยู่พี่น้องเอ้ย
ไปหาดูหาไม่เทิงหา
เพราะว่าไม้เนาะมันก็เป็นไม้กุงไม้อันนี้เฮามัน
ไปเอาให้แม่ในไว้แม่จะเอามาใส่
เป็นติดหมอกเนาะมันติดหมอกติดอันนั้นมันเป็นไม้ที่ว่าราคาถูกแน่
น้ำแข็งเนี่ยมัน สิละลายก่อน ใส่น้ำแข็ง
เมื่อก่อนเพิ่นก็จับใส่ด้วยความบ่มีนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็
ขึ้นไปเอามาให้แม่ก่อนอยู่ในใส่
อีหยังจับใส่ได้ก็จับใส่ก่อนว่าซั่นเนาะมันก็เลยผุพังเนาะเวลาม้างมันก็หักก็ขาดว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ก็คือสิขาดหลายอย่างหลายแนวอยู่เนาะ เอาจังใดก็จังว่ากันทีหลังพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสำหรับมื้อนี้เนาะว่าจันก็มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะไว้พบไว้เจอ กันคลิปหน้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะว่าจันก็สิขอลากลับบ้านก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในว่าจันสิมา อัปเดตแบบแบบทรงเฮือนทรงซานเพิ่นให้เบิ่งอีกรอบหนึงเนาะมื้อนี้ก็โดยโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนอื่นเบิดเลยเนาะว่าจันก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ
เอาขึ้นมาเอาพี่ เอาขึ้นมา เอา
ทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยู่ทางฝั่งไทยพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิเป็นทางหลวงปู่เนาะหลวงปู่อยู่ทางบุรีรัมย์พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ให้การช่วยเหลือเข้ามา ซื้อที่ซื้อดินให้เนาะแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น อีกท่านหนึงเนาะเพิ่นก็บ่ให้ประสงค์ออกนามคือกันพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยู่ทางปราจีนบุรี เพิ่นก็มอบเงินมาให้บ่าวจันเนาะ ก็2 ล้านกีบมามอบให้ทางสจวนเพิ่นนี่เป็น ค่าม้างเฮือนม้างซานเนาะเป็นค่ายกย้ายเฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะบ่าวจันก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเด้อเนาะขออวยชัยอวยพรให้ผู้ใหญ่ใจดีที่มีใจเมตตาเนาะส่งเงินมาให้บ่าวจันได้เป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้พี่น้องเอ้ยบ่าวจันก็บ่มีหยังตอบแทนเนาะมีแต่ขออวยชัยอวยพรพี่น้องเอ้ยให้ผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยู่ทางประเทศไทยก็จงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะให้อยู่ดีมีแรงพี่น้องเอ้ยให้มีแต่ความสุขกายสบายใจเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาทุกสิ่งอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ให้มาส่ำนี้ก็ขอให้กลับคืนหา เจ้าร้อยเท่าพันเท่าเนาะสาธุพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวจัน ก็สิลาพี่ลาน้องส่ำนี้ก่อนเนาะก่อนจากไปเบิดเอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่าวจันก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิป แต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ย โดยบ่ข้ามโฆษณาของบ่าวจันเด้อ เป็นกำลังใจให้บ่าวจันเฮ็ดคลิปดีๆ แบบนี้อีกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ไปแล้วพี่น้อง ໄວ້ພົບໄວ້ເຈີກັນຄລິບໜ້າເດີ ສະບາຍດີ.